ธรรมสวัสดี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งอีกตอนหนึ่ง ที่ได้มาชี้แจงกระแลงไข หลักธรรมในหมวดที่5หลักธรรมหมวดที่5วันนี้ เรื่องอะไร เรื่อง องค์แอ่งภิกษุใหม่ ห้าอย่างองค์แอ่งภิกษุใหม่ห้าอย่าง มีอะไรบ้างหนึ่ง สำรวมในปาฏิโมกข์เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้าม ทำข้อที่อนุญาตไอ้นี่สำคัญนะครับสำคัญ ข้อไหนที่พระพุทธเจ้าห้ามไว้เราก็ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปทำ เราทำเฉพาะข้อที่ พระพุทธเจ้าอนุญาต เราทำข้อที่พระพุทธเจ้าอนุญาตเราก็จะอยู่แบบ สำรวมในปาฏิโมกข์คือสำรวมในศีลเราจะไม่ด่างพร้อย นั่นอย่างแรกอย่างที่สองสำรวมในอินทรีย์ อินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้าย ไม่ให้ยินดียินร้ายครอบห้ามได้ ในเวลาเห็นรูปด้วยในตา ได้ยินเสียงด้วยหู ได้ กลิ่น โดยจมูกโดยมูก ได้รสโดยลิ้น ได้กายด้วย สัมผัส ได้ใจด้วย ธรรมารมณ์ นั่นอกอย่างนี้นะเราคงสำรวมคือ มันจะได้ ของที่ดีกันแล้วแต่เราก็เฉยๆของไม่ดีเราก็เฉยๆก็เรียกว่าเราสำรวมในอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ หกอย่างนี้เราต้อง สำรวมไม่ได้ครับทุกวันนี้มันก็นั่น สังคมเราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเปลือ นั่นคว้ากวายนะก็ต้องเป็นคนที่เข้มแข็งมาไอ้หมากเลยนะครับ การสำรวมอินทรีย์เนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไม่เข้มแข็งนี่มันก็ ไม่สามารถสำรวมได้ถ้าเคยสำรวมได้นี่คือคนนี้คือว่าจิตใจเขาเข้มแข็ง นั่นควักวายนะครับควักวายอย่างที่สามคือ ความเป็นคน ไม่เอิกเกริกเออา ปลาไม่เนี่ยคือต้องเป็นคนที่ไม่เอิกเกริกเอฮาคือบวชมาแล้วเราก็ต้อง แล่ ผู้อาวุโส แล่เป็นแบบอย่างตันปฏิบัติตัวปันปลืออยู่ในกรอบในศีลในธรรมไหม ถ้าตันอยู่ในกรอบในศีลในธรรมเราก็ ปฏิบัติตามตันไป ตามกิจวัตรอย่างไรก็ให้มันกรอบๆนี่ก็เรียกว่าไม่ใช่ว่าบวชมาแล้วก็เปิดเพลงกับดึงกันดังกันดึงกันดังกันแล้วโยแบบชาวบ้านไม่ใช่นะครับไม่ใช่ นี่ควักวายควักวาย ข้อที่ 4 อยู่ในเสนาสนะอันสหัส คืออยู่ในเสนาสนะอันสหัส คือเราอยู่แบบปกติธรรมดานี่แหละ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เราก็ไม่สุงสิงกันมากจนเกินไป กับพวกที่อยู่ด้วยกันนี่เราก็ไม่สุงสิงกันจนเกินไป เราก็อยู่แบบปกติของเราเนี่ยแหละ อยู่แบบนักบวช ก็เรียกว่าอยู่แบบนักบวช สำหรับพระใหม่นะ ก็ต้องข้อควรระวังนะครับ อยู่ในที่อยู่อาศัยที่อันสหัส คือไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวายกับต่างโลกมาก เขาเรียกไม่วุ่นวายกับต่างโลกมาก นั่นคืออยู่ในเสนาสนะอันสหัส ข้อที่ 5 มีความเห็นชอบ อันนี้สำคัญครับ สำคัญ มีความเห็นชอบ ไม่ใช่ว่าพอเขาสอนนู่นสอนนี่แล้วเราก็ เออ มันมั่น เออ มันจ่าย เออ ผู้นำในจุดนั้น ตรงนั้น คือท่านก็ศึกษามามากแล้ว ท่านก็ปฏิบัติมาแล้ว เราก็ต้องเชื่อในเวลาท่านสอน ท่านสอน เพราะว่าทุกวันนี้เราพิสูจน์ได้ สอนผิดสอนถูกเนี่ย หนังสือเปิดแล ที่ท่านสอนมันเหมือนกันไหมกับในหนังสือ มันผิดแปลกไปปันปรือมั่ง อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ต้องระวังสำหรับพระใหม่ ความเห็นชอบ พระใหม่ควรตั้งในตำตั้งห้าอย่างนี้นะครับ การสำรวมปาฏิโมกข์ สำรวมอินทรีย์ ความเป็นคนไม่เอิกเกริกเฮฮา อยู่ในเสนาสนะอันสงัด แล้วก็ทำความเห็นให้มันตรง คือความเห็นชอบ พระภิกษุที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าได้วางกฎระเบียบข้อปฏิบัติไว้กะลุย และต้องปรับโทษเอาไว้แก่ผู้ล่วงละเมิด ดังนั้นภิกษุใหม่นี้จะต้องศึกษากฎระเบียบนั้นๆ ให้เม็ด อย่าให้เกิดโทษแก่ตนเอง การสำรวมอินทรีย์เป็นเหตุให้ใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เป็นคนเอิกเกริกเฮฮา ควรเป็นคนสงบเสงี่ยมโดยสมควรแก่สมณะสารูป การอยู่ในเสนาสนะอันสงัดทำให้กายวิเวก เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม การทำความเห็นถูกต้องตามคลองธรรม ทำให้เป็นคนมีเหตุผล นั่นฝากไว้นะครับ ฝากไว้ ฝากไว้ สำหรับพระใหม่ก็ควรระวัง นั่นฝากไว้แค่นี้ ธรรมะสวัสดี